ค่ำแล้วยังแดดอยู่เนาะสิแดดไปหอดมือได้วะโพดลีลอแล้วเบิ่งสิหกโมงแลงแล้วพี่น้องจ้าสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้องบ่ได้มาอัปเดตเฮือนเจ๊ดำหลายมื้อพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ค่าเวียกค่างานเนาะพี่น้องเนาะแล่นออกแล่นเข้าอยู่เฮาก็ได้พอดีแท็กก็แล่นไปแล่นมาแล่นขึ้นแล่นลงอยู่ส่งงานเฮือนไม่เฒ่าแล้วไปงานศพต่ออีกเก็บประกันภัยพี่น้องเอ้ยเฮือนกับบัดปะกับปะพี่น้องงัวกับบัดปะกับปะแล้วก็ซ่อมเอาสองเอาเพราะว่าแนมเห็นเนาะอยู่ใกล้เฮือนอยู่ใกล้บ้านพี่น้องลอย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 มึงมาน้ำบ่ลอยใส่อีลอยน่ะรีวิวเฮือนเจดำกันพี่น้องลอยก็เป็นห่างซะพี่น้องเอ้ยเพื่อนไม่ห่างพี่น้องจะยามได้สร้างจังสิได้มาต่อพูดแล้วแล้วงานมันยังเหมือนแล้วถั่วปัวดีอะไรเฮ้ยมึงย่ำผมติเอาหัวมึงคือบ่ดำซะเฮ้ยหัวกูคือดำแล้วนี่นะนี่นะเหงามันนี่
กระดำมันเลย
บ่ได้ดำแต่หัวกูนี่นะเหงามันนี่
กระดำมันเลยสบายดีพี่น้องกินเอาเวลาได้ไปเนาะ
<laughs> กูว่าอยากย่อมยันมันดำไปแล้วนี่นี่
เออ
หุยหุยลอยลอยมึงมานะมาลอย
ไปรีไปรีเออโอ้หมอแดงหน่อยตึกสูงกระยามัน
สร้างมาเฮ็ดอีกมือหนึ่งคือสิแล้วพี่น้องแล้วก็เจ๊ดำคือสิหามือขึ้น
อืมหมอลงได้หมอลงได้
เบยแล้วละหามือขึ้นเบยเลยจังได
อืมเดี๋ยวจะหามือ
จนหน่อยผัดยามหนาวมานะเฮ้ย
อืม
อยากดึงขู่อยากคีมก็บ่ได้พิษพะนะเฮ้ยเฮือนก็ได้เลยเฮ็ดหยังกิน
โห กำลังต้มน่อง
นอกหยังนะหึ
อันนี้
อ้าวพี่น้องงัวจะดำหลักได้ลูกตัวแม่ตัวเถิกตัวเถิกอ้าวพี่น้องเอ้ยแค่แม่นลงมาสิบ่ได้สิแตกได้ <laughs> ถ้าบ่ลงมาเนี่ยมันสิหลักกินผู้เดียวมัน
เออบ่ได้กินแท้สั่งกระปั้น
พี่น้องเจดำต้อนรับสมาชิกใหม่อ่ะกูได้เฮิงบ่ได้นี่น่ะ
ได้ตั้งแต่วันเก้าประมาณเก้าโมง
เออเออได้ลูกยามนี่นะเฮ้ยเงงอมึงอืมหน้าเวอร์อีก
เออลูกแพ้นะอ้าวตุ่มเนาะใหม่เลย
เจดำอึกอักลักในอีกพี่น้องเอ้ยลูกสาวนางได้ลูกพี่น้องได้ตัวทึกพูนน่ะ
มึงดูกินกินแกงอยู่เที่ยงทุกเราแม่ลงไปกินพัก ไปล้างมือลงหมอ
<laughs> คือได้บักแตงสุก
โอ้ยอีสวนมาตะวันนาการนะเด็กคนมาเก็บ
ไข่ไข่ โอ้ยขึ้นเฮือนงามกะกู
แกงสองหน่วย บ่ได้มาสิโต๊ะลูก
No
โต๊ะ
No
โต๊ะ
อืมไม้ยังเต็มอยู่พี่น้อง
ลงมา
อันนี้ใส่ไม้เนาะ อัดใส่
ลงไปได้บอกน้อยๆนะนะนะมาเกี่ยวหญ้าบอกน้อยๆนะ
อยาก สังกะสีที่สิมุงศอกเนาะพี่น้อง
โอ้ยเลี้ยวมึงนู่นน่ะ มันสิชวนหามชวนลงไปใกล้มันตี
อืมไข่ พอดีนอนพี่น้องไอ้ห้องบ่ใหญ่บ่น้อย
อุ้ยมันสิหา
พอดีนอน
ฮะฮะอุ้ย
สองห้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สามห้องทั้งศอก
อุ้ยอย่ามันดิอุ้ย มันหยามันกินหยา มันก็ใกล้มันสิหาอุ้ย บอกน้อยๆนะ
ใส่ลูกติ่งอ้อมเบิดก็โอเคเรียบร้อย งาม ซื้อสีสแลกมาทาได้อเฮ้ย มันจะเป็นเฮือนทรงไทย เจดำได้ลูกชายท่านผู้ชม ได้ลูกชายเพิ่มหนึ่งคนอะก้อยหนาเวอร์ ตะซัง อืม
เออหนึ่ง สอง
กูละว่าสิแกงจิโร่ซื้อจิโร่ในอีหลับว่าสิแกงจิโร่ เลยขึ้นมา รีวิวเฮือนเจดำก่อนว่ะพี่น้องเอ้ย กะทิวกะทินหนึ่งเขาอยู่
เขาเขาไปพูดไปเฮ็ดจังตัวใหญ่
มื้อนี้บ่อยากง่ายมื้อนี้นะเขาขุดอยู่เดินเมื่อวานนี่เขาเอามาให้ว่าน่ะสี่ร้อยตัวนะขุดอยู่โคกมันแล้วมีตัวใหญ่ ไก่กิ๊กไก่หยังนี่ ชิวกิบ่ อ้าวดำมันไปโอ้ยเน่ามึง ค้างมาเฮียเกาะ
มันไปแจ้งบ่นอน
อ๋อ ชิวกิ มาห้ามเห็นบ่อีโบ เห็นบ่อีโบ เออ เอาอีแคทไปใส่
เขาไปเอาเท่า
เอออีอีเตอีเตี้ยเอื้ออีเตี้ยน้องมาสู่
อีเตี้ยเอื้อย แล้วก็อีแล้วก็อีหมูตอน
<laughs> ตะกี้ อีเตี้ยน้องกับอีอีนิ่มอีอ้วนน่ะไปเอาอยู่น้องแสงบ่ได้เสาเฮาลงไปแล้วปีงจับเฮาละละเอาซั่นแล้วบ่ได้เท่ามาลาบ เมื่อเช้านี่นะ มันบ่ย้านมันเนาะ
ก็ได้บอกว่ามันอีไปซื้อในบักไก่เด้อ
อืม โอ้ยได้ยินหมองหนังเย็นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยนอนนอนเย็นแล้วบัดนี้นะ สะเวินละ
มาก็เอาเตียงเข้ามาเมื่อเช้าเนาะปลาแกะเอาเตียงเขาเนาะพอได้นั่งมันร้อนก็ได้
อืม อ่ะแม่นนั่นแหละเนาะซูมีตารางนะภาษีไปเอาเตียงตากแดดตากฝน เตียงเฮากะ เขาเอาข่าวมื้องานเฒ่า มื้องานยายมีพี่น้องเตียงเฮาก็ได้เนาะ
เอาเตียงตัวใด
ปล่อยมันลงมานะเตียงไม้นั่นแหละเตียงตัวหนักๆนะในห่มม่วงนะ
อืม
เขา เขาบอกมุมออกมาเอากับเขาทำแหล่บ่
มามามาสิป้อนนี่สิป้อนนี่
เอามันลงมา ชิเละเอาบ่
ไปลง
เฮ้ยกูหึนเด้อ คันแขวเด้อ ใส่อีลอยน่ะ ใส่อีลอย
ให้นะแม่ แม่ป้าให้นะแม่พอป้าให้นะพอ
อืม อืมจะมาปล่อยไก่แล้วบัดนี้สิ
จีบ คุณเนี่ยอีเก็บมาก
หึนเด้ คันแขวเด้ โอ้ย เอาเอามันสิไปเพิ่นสิเพิ่นปืดเอามันสิไป
ท่านบอกท่านบอกมีพ่อมีแม่แล้วก็สบาย
อืม มีไอ้มี เอ๊ะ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  ผู้หอนลีลอนะเฮ้ย
โตนโตนฮะ ว่าคันใดเป็น
เออ โอ้ย เจะดำกำลังต้มน่องงัวสันพี่น้องป้าใส่ใบสมเสียว ใส่ผักแพรวพี่น้องสุดยอดเท่านั้นแล้ว โอ้ย น่าใส่อีลอยน่ะลูก หึ
คือไวแต่
เฮียงเฮียงมาใหญ่เหมือนออกมาแล้วเฮ้ย จูดนั่นก็ได้ อัน ปงศพอัน ปงศพบ้านน้องแต่นะพี่น้องบ้านอีแม่ใหญ่ซ้อนนะเฮียงเฮียงแม่ใหญ่มีออกมาน้อยหนึ่ง ในคลิปพอที่แท็กกันนะพี่น้องเขาไปเบิ่งเด้อ
นี่ อันนั้นจะอันนี้ โอ้ยเอาไปที่อัน ลุงแปะสิฮะ
แม่มันไปเอาเท่าพี่น้องเอาเท่าเขาไป กินอยู่เฮือน นั่นแหละเฮือนเตรียมสิทำบุญกันนั่นแหละกับน้องตุ่มโฮม
ตะกี้ว่าจะเอามาลาบมืออื่น
อืม
อ้วนว่า ว่าจะเอาเท่ามาลาบปะทะแกงหน่อไม้
แกงน้ำไม่ไหลนะ อืม
บัดมือนี้พอจะสิกินยังเปล่าวะ
อืมตอนแรกมันจะจะกินยัง กัน
เลยพากันไป เด้น่ะ มามามาแม่จะเกิดมา
สิซื้อร้านมันก็บ่ไหวติเนาะคนบักหลายเฮ้ยต้องหากินนำพี่น้องเอ้ย คันว่าเป็ดไก่ก็บ่มีบ่หลาย มีเป็ดมีไก่ยังว่าเนาะขาสู่ไอ้น้องกินนะพอได้เหมือดบ่ซื้อบ่ได้ซื้อหลาย เป็นงานบ่ได้ไอ้น้องมาตุ้มโฮมพี่น้องเอ้ยบ่ติได้มาหลายก็บ่ได้ว่ามาหน่อยบ่ได้ว่าได้พี่น้องเอ้ยเป็นงานแบบนี้นะบ่ได้ว่าการบ้านเฮาน่ะบ่ได้มีดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
มาลายแห่งก็ดี
ว้ายมาหลายแห่งดี บ่แม่นสิว่าเออพากันหลังมายังหลายแต่หลังมากินบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย อันที่บ่มานั่นแล้วแบบ เอื้อน้องสิคิดนะพี่น้องลูกหลานคิดนะ
มาลายแห่งก็ดี
ลูกป้าอันลุงป้าบ่มาใกล้นะลูกหลานแห่งคิดแล้วนะเฮ้ย <coughs> เอ้ยอ้ายบ่มาใกล้ อันนี้มีหยังก็กินนำกันบ่มีก็บ่กินมีก็กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปเฮ็ด มันก็ต้องมีกินอยู่แล้ว อิหยังพามานอนตีนกูอันนี้บ่โอ้ยมีเอ้ย อืม
มีเหตุต้องมีกินนะ
อืมอืมอืมอ้าวอย่าไปตัดมันนะฮะลูก อืมบาย มาอัปเดตเฮือนเจดำอีกรอบพี่น้องเอ้ย เจดำกับคอกเมื่ออยู่พี่น้องเอ้ย คอกอย่าให้มันแล้วมันทั่วอย่าขึ้นอยู่ขึ้นเศร้า เฮ้ย เอฟ ซี ถามว่ามึงสินอนอยู่ไส
จ้า นอนใช้ก็นอนได้
มึงจะนอนอยู่เที่ยงหลังเก่าบ่
แต่ที่นอนอยู่เที่ยงนั้นเก่า
จังบ่ได้ขึ้นได้ลงสูงบ่
นอนใช้ก็นอนได้ก็แต่ที่ไปนอนใกล้คนหมดแดงไพ่ กันกัน นอนเที่ยงนี่แล้วสบาย
เจดามานอนอยู่เที่ยงจังสำบายว่าซั่นพี่น้อง ลูกก็ให้ก็ขึ้นนอนตั้งเฮือนว่าซั่น พ่อน้องแท่นมากก็อยากนอนอยู่ นี่ก็ได้เพราะว่าทางนอกก็กว้างอยู่เนาะ เฮ้อ เจ็บหยังลูก <coughs> ยังเฮ็ดจังเจ็บนะ ฮะ โอ้ยกำลังเฮียนว่าบอกเลขเท้าแน่เลขจะออกหยัง เฮ้อ สร้างแต่มันบ่บอกเลขบอกเบอร์ เว้าแนวอื่นผะเป็น
บ่ได้ยินแต่อีหมอว่าคือนี่นะ
<coughs> เว้าหยัง
บอกอีอันนี้ว่าเล่าว่าโอ้ยบ่แม่นแล้วสิพี่คนแล้วอ่ะ
อืม
อีอันนี้ก็อีอันนี้ก็แม่แม่อีแคทนั่นแหละค่ะว่า
อืม
อันเพิ่นจูลงน้ำเด้
อืม
ผึ่งน่ะ แต่บักวินเราไปอาบแล้วไปป้าในกี่ไผ อันเปียงผึ่งก็จะสูลงน้ำ
อืม
มันละฮักเราก็แล้วมาต่อกันแล้ววะมีชู้แล้วสีข้างกระเบื้อ
อืม
อีว่าน่ะไปจุดอัน
อืม
ไอ้ยังมันมาน้ำสุกมาเลย
เออธูปมันมาน้ำธูปมันจูดธูปบอกเลขนะเลขสามตัวอยู่นะหั่นน่ะ
เออ
มันออกบ่สุโตเฮ้ย เลขตัวอันนั้นออกสามตัวเลยแต่ว่ามันกลับ อีว่าจูดนะ
ชามโตพออีว่าไปซื้อซื้อในได้จังหวะบ่ถือจ้ะ
มันซื้อไปแบบนี้มันผมบ่ซื้อกลับลงแบบนี้เลขนะ
มันซื้อไปหนา
เออ
ซื้อกลับหลัง
เออมันมันออกมันออกกลับหลังแล้วนี่ออกถือบ่สุโต
พอสิเอากลับขึ้นกลับลงก็บ่เนาะ
<coughs> อืม
ไม่ไงเหมือนให้
ถ้าเขานั่นแหละเดี๋ยวนี้นะถ้าบักฮีบกับอีว่าอีเอื้อยมาแต่ปากซองสิมาเอาน้ำนี่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อ น้ำอัดลม
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อเขาใส่ในงาน มื้ออื่นก็เตรียมห่อข้าวต้มพี่น้องมื้อฮื้อก็ตั้งกองบุญโฮมพี่น้องโฮมพี่น้องจ๋า <laughs> อืมอืมอืมตายนะรอดตายอืม
ตกลงมือน้ำบักกะลัง
โอ้ยกะบาบซุย อีซุยว่าตัวเฮาแข้งเฮาขานี่ว่าซั่นลูกอีดุยน่ะ
มามาอามาอะไรกันเป้าให้เด้อ
เจ้าคือบ่เอาแม่เฒ่าหือกูบ่ได้ตัวแม่ อยู่ได้ตัวเถิก
มึงบอกอยู่ว่าเอาให้กู
อืม อยู่ได้ตัวเถิกก่อนถ้าเอามากูย่านบักด่าโซ่เฮ้ยเหมือนว่าอลีได้ อย่ามันโซ่
ไปใส่
โห เอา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 
เจ๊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 เอามาเอาโอ้ยตาย
เอา พี่น้องก็ได้จังว่าโยนถิ่มเขาคอกไก่บ่ บ่ไก่
บ่ได้แซง
บ่ฮ้องบ่หยังอีกมาก็ได้
บ่ได้แซงนะบ่ได้นะมันนี่น่ะตกลงมาในตัวมันสิได้ห้องนั่น
บ่แม่นมันแค้นตายหรือบ่หั่น
มัดสลองมือนี่กระโดดเลยขาหักเลย
โอ้ยผู้ผู้ฮ้องมาอีก เออเป็นบ่แพงมานะสู
เล็ดเล็ดน้ำไก่กับบ่แพ้มือเล็ดแต่บ่มีโล ไก่ประมาณสิบกว่าโตน่ะเหลือสามขนาดน่ะ
อ่ะ อ๋อมึงก็เอาหลักนมบักไก่ให้มันกินดำจักป่อง
มันบ่ได้แอวได้
ให้มันเลียจะว่ามันเบ่งกว่าหัน
อัน
<coughs> อืม
มันกินข้าวยามมื้อแลงไงเด้ยามยามมื้อแลงจังได้เกลือมันน่ะเด้
อืมบักด้านะก็มันสิตุ้ยมันกินนมมาแล้ว ที่จริงนะมันได้แนวไผหมอพอมันก็บ่ได้ตุ้ย
เกลือ เกลือมื้อละสองเทื่อเช้าแลง
มันผุนมบักด้านะ
ฉันเกลือตัวเดียวพอบ่กินเกลือจากกันกับซุมนี้
อืม มันกินนมจืดนั่นแหละพี่น้องนมจืดงัวแดงแล้วก็นมมัน นมอิเล็กตาซอยนมหยังนั่นแหละ มันกินเบิด
มากับข้าวให้เขาได้มาก็ได้
สร้างก็บ่ทันได้เบิกเงินจักเทื่อบ่เฮ้ย
เบิกเป้าสิไปเอางัวนี่
เบิกไปเลย เบิกไปหาบ่ทันมาคืนบ่
มันบ่มีคืนแล้ว
<laughs> เบิกไปเท่าใด สามพัน กว่า ฮะ ห้าพัน เลย เงินสามเงิน สามหมื่น เบิกไป ห้าพัน เลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
ไปปั่นกันบางงานมันยังมีเด้ผลพันผลพัน
เออ ผู้ละพันนะได้คนแปดคน
มาผูเอาก้อนนั่นแหละ <coughs> น้ำเนี่ย
เออ สร้างเบิกเงินไปเลยพี่น้องข้าอยู่เขาบอกมาขอเบิกอีกนะเฮ้ยเป็นงานแบบนี้เนาะ เขามาขอเบิกอีกนะพอแห้ง
ก็เบิกก็สิจุกใบห้าร้อยให้แล้ว
อืม
ใบห้าร้อยก็มีอยู่สองใบในถุง
หาร้อยกีบเด้อพี่น้องพังคักๆอืม
หน้าผาหัวเทียงหาก็มี
ไป มีใหญ่พอดีเลย เล่นน้ำเด้อเด้อ
อืม ตาย มาสิเมื่อหาเห็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยกระทินหนึ่งขาวสุกแล้วแหละมาแกงจีหล่อมึงสมาหดกู ไก่ เอาทีมเอาทีม เอาทีมน้ำนะคันอิ่มกะเออ ไปมือให้ร้อยบาทในเถ่าสิเมื่ออะไรเถ่าสิเมื่อก็เด้อ มือให้ร้อยก็เด้อ
เอาจะออกมางามวะ
เออ ฮะบ่เมื่อนำบ่ ฮะ บ่เมื่อนำบ่ ไปไปคันสิเมื่อน่ะไป มาไป เมื่อโลดประหลาดอีแคทไปอีแคทมาแล้วพู พูนรถเท้าอยู่พูน พูน หิมะจะมานำน่ะ
เออ
<laughs>
บายบายกันหนูน่ะ ลูกพ่อ
อืมบายบายมึงดูนะ
โอเคโอเคเห็นได้โอเค
อืม โอเค
ดีโอเค
อืมโอ้ย
แทกกันแทกกันมา มาแทกกันกันหนูมึงอะ
อ่ะ
แทกกัน
อืมโอ้ แท็กอีกบักมามึงเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คำติชมด้วยพี่น้องเด้อ
โบ้ได้นะโบ้หน่อยนะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีเป็นจังไดหนาเฮาพี่น้อง ก็ยังเป็นหมึกอยู่ ยังเป็นหมึกเป็นหมึกอยู่พี่น้อง กระทาครีมปันเลือดมากสิข่อยจางลงเนาะ ยังบ่นาปานใด กี่นากว่านี้พี่น้อง หนาแห้ง